สวัสดีครับ พบกับตะภูพาลุยแล้วนี่ <coughs> ตะภูพามาเที่ยวชม การทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ดู ยอดนี่ตอนนี้ เป็นที่นี่ก็คือไร่ภาคภูมินะครับ อยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยนะครับ ภูได้มาเที่ยวชมนะครับผมมาดู นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นปลูกปอเทืองประดับสวน เพื่อปรับปรุงดินนะ สวยมากเลยดูดิ ใครผ่านมาแถวนี้ก็เชลฟี่ได้ก่อนเลยเนี่ยแถวนี้ นี่ เป็นรูปหัวใจนะครับ สุดยอดสวยงามเห็นปะ เป็นทุ่งปอเทืองครับผม ถ่ายวิวเนี้ยฟังเปิดตะภูมาตอนย้อนแสงพอดีเนี่ยแล้วก็เราถ่ายวิวนี้นะติดเขามุมนู้นก็จะสวย ถ้ามาช่วงเช้าก็ถ่ายวิวนี้ติดเขื่อน นะของบึงโอ้โหสุดยอด ที่นี่บรรยากาศดีครับผม พามาเที่ยวชมครับนี่โคกหนองนา ไร่ภาคภูมินะ ของพี่สามารถใช่ไหม วันนี้แอบมาถ่ายครับผมเจ้าของไม่อยู่ มาเที่ยว ขออนุญาตมาเที่ยวชมแล้วครับผม สุดยอดเลย ดู สวยไหม โอ้โหติดกระทุ่งปอเทืองบรรยากาศดีมากครับ สุดยอดไหม ดู โอ้โห ดู ยอดเลยเสียดายย้อนแสง นี่นะ ถึงนะสวยงาม ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก2 เดือน ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะเลยว่าพี่เขา ตั้งใจทำมากดูสวยงามมีหญ้ามี ปูหินปูอะไร เป็นทางรอบไร่ไปแล้ว สวยดูนี่ นี่มันคืออะไรมันเหมือนต้นข้าว <laughs> สุดยอด นี่ สวยงามไหม เนี่ยพามาเยี่ยมชม ดู พี่เขาบอกยังไม่ลงตัวครับแต่เราก็มาอย่างน้อยๆเราก็อยู่ในตำบลอ่าวน้อยครับเราได้เห็น การปลูกทำโคกหนองนา ที่โดยตั้งใจทำของพี่สามารถนะ อันนี้ก็ปลูกเป็นถั่วนะครับผม โอ้ถั่ว ก็ปลูกผักล้อมเลย คือพี่เขามีงานประจำทำแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่มีงานประจำทำนี้นะก็สาเดือนเดียวก็มีรายได้แล้ว นี่ คือเน้นปลูกผักปลูกอะไรได้นะ มีถั่วไหมครับโอ้โห มีถั่วมีกล้วยมีทุเรียน มีไม้โอ้โหมหาศาลมาก ปลูกไว้เต็มไปหมดเลย โอ้โหดูดิ นี่ ดอกแคพริกเอ้ยอะไรเอ้ย นี่นะเห็นปะ โอ้ รอบๆนี่เขาก็จะปลูกเป็นหญ้าแฝกนะครับผม ก็มาได้มาเที่ยวชมกัน สุดยอด นี่โอ้ สุดยอดเลย1 เดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ยผม ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับที่นี่ครับโคกหนองนา ไร่ภาคภูมินะครับผม นี่ครับ สุดยอดเลย ก็ประมาณถ้าเกิดจะเห็นความสำเร็จก็ใช้ระยะเวลาหนึ่ง นะ แต่นี่เราก็เห็นว่าโอ้โหพี่ก็ทำแบบจริงจังมากเลยนะ ยอด ขนาดมีงานประจำทำนะ แฝกเปิดที่ปลูกไว้ก็เริ่มเขียว เขียวไปหมดแล้วครับผม เขียวไปหมดแล้วเห็นป่ะ สวย นู่นเห็นไหม สวยงาม เพราะฉะนั้น เราก็มาอัปเดตดูไร่ ภาคภูมิโคกหนองนานะครับนี่พาผ่านมาชมก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเยอะคือสวยงามขึ้น มีพืชผักหลายๆอย่างลงไปในนี้ครับหลายอย่างมาก ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เอาข้าวมาฝากครับผม ไปละ นี่ไฮไลท์ครับผม ปอเทือง นะสวยไหม สวยงาม เนี่ยปอเทืองเนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยนะ ทั้ง เอาไว้เชลฟี่ก็ได้นะ แล้วก็ปรับปรุงดินนะ เพิ่ม ไนโตรเจน ดู สุดยอด นะ ที่นี่อ่าวน้อยครับไร่ภาคภูมิครับ ผ่านมาก็มาแวะเชลฟี่กันได้ครับเป็น โคกหนองนาเจ้าแรกๆเจ้าแรกของตำบลอ่าวน้อยนะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย